อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดูไก่หนุ่มนะครับ แปดเดือนครึ่งนะครับ อ่า น้ำหนักสองกิโลสี่นะครับ อ่า ตอนนี้น้ำหนักสองโลสี่นะครับ เป็นไก่หนุ่มเลยครับ เมื่อวานผมเตะเป้าไป แม่น ไว รับประกันเลยครับ ความแม่นนะครับ ความแม่นความไว มีเหลี่ยมนะครับ มีเหลี่ยม มีเหลี่ยมแล้วก็เดิน นี่นะครับ สวยนะครับ สวยอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้อยู่ที่บ้านเขามาเปิดให้ผมสองพันนะครับ อ่า แต่ผมยังไม่ปล่อยนะครับ ผมเปิดไว้สามพันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ อ่า ผมรับประกันเลยครับ ถ้าไม่แม่นไม่คมนี่ ส่งกลับมาได้ครับ ผมออกค่าส่งกลับให้เลยครับ อ่า เพราะว่าผมเห็นแล้วครับ ตีแพงได้เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจับออกมาให้ดูข้างนอกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆ สวยนะครับ แข้งเครื่องสวยจัดเลยครับ ตัวนี้ตีแพงได้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่า ไก่หนุ่มแปดเดือนครึ่งนะครับ ใครสนใจก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อ่า ก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆ